สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าว Big Trade นะครับของทางด้านเควินดูแรนท์ครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวลือมากมายครับว่า เค ดี เนี่ยจะมีการย้ายทีม
ใครสายบาสเชิญทางนี้ แฟน เอ็น บี เอ ห้ามพลาด มาร่วมพูดคุย วิเคราะห์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เชียร์ทีมโปรด และติดตามข่าวสารสดใหม่ก่อนใคร ได้ในกลุ่ม เอ็น บี เอ Thailand บรรยากาศคึกคัก เหมือนนั่งดูเกมอยู่ด้วยกัน เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอดเดือน คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
แน่นอนว่าอาจจะเป็นในไปเท็กซัสบ้างไปไมอามี่บ้างไปในนิวยอร์กบ้างหรือมาในทีมดัลลัสหรืออีกหลายต่อหลายทีมรวมถึงสเปอร์ด้วยนะครับล่าสุดเทรดเรียบร้อยแล้วครับเควินดูแรนท์เนี่ยเทรดกับทางด้านของทีมฮิวสตันร็อกเก็ตนะครับ ตัวเควินดูแรนท์เนี่ยไปอยู่กับทีมฮิวสตันร็อกเก็ตนะครับแล้วก็ทางด้านของร็อกเก็ตเนี่ยส่งจาเลนกรีนเดรอนบรูคนะครับแล้วก็สิทธิ์การ draft อันดับที่ สิบ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือปีนี้ให้กับทางด้านของฟินิกซ์ซันนะครับ เค ดี ครับจะไปเล่นที่นู่นร่วมกับอัลเปเรนเซงกุนนะครับซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวแล้วครับเพราะว่าคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่นะครับน่าจะ match กัน match up กันหลายคนเลยนะครับซึ่งเรียกว่าทำได้ฮิวสตันร็อกเก็ตเนี่ยได้กำลังเสริมที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับส่วนทางด้านของฟินิกซ์ซันนะครับแน่นอนว่าการได้จาเลนกรีนก็ถือเป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งเลยแล้วก็มีเดรอนบรูคซึ่งจะไปยืนเป็นกำลังสำรองได้ทำให้ทีมเนี่ยโอกาสก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยังได้สิทธิ์การ draft อันดับที่ สิบ ในปีนี้อีกด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าหากจะว่าไปนะครับดีลนี้ อี เอส พี เอ็น บอกว่ามันก็ค่อนข้าง win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าเอาจริงๆ เค ดี ก็เริ่มอายุมากขึ้นแล้วนะครับก็ไปเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมฮิวสตันร็อกเก็ตในฐานะตัวทำแต้มได้แน่นอนนะครับซึ่งหลังจากที่เทรดไปนะครับ เค ดี เนี่ยนะครับก็ได้อารมณ์ค่อนข้างดีนะครับเขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นโอเคทีมที่ใช่นะครับเพราะว่าฮิวสตันร็อกเก็ตต้องการตัวเขานะครับและเขาก็ไม่อยากที่จะอยู่ฟีนิกซ์ซันนะครับอยากที่จะไปร่วมกับฮิวสตันร็อกเก็ต เค ดี ก็บอกเอาไว้นะครับและแน่นอนเขาพอเทรดเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็บินไปที่นิวยอร์กนะครับไปร่วมซ้อมกับเลบรอนเจมส์นะครับนะครับไปซ้อมส่วนตัวนะครับซึ่งเรียกได้ว่า เค ดี เนี่ยก็ค่อนข้าง happy นะครับกับสีเสื้อทีมใหม่ก็ต้องรอดูแล้วครับว่าเปิดฤดูกาลเนี่ยฮิวสตันร็อกเก็ตจะเอาใครมาเสริมอีกนะครับการเป็นหนึ่งเทรดครับที่มันเพิ่งมีการเกิดในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Jrue Holiday นะครับการ์ดจ่าย All Star นะครับที่เรียกว่าเป็นการ์ดจ่ายที่ pure point guard ที่ป้องกันดีด้วยทำแต้มดีด้วยจากบอสตันเซลติกได้ถูกเทรดไปเรียบร้อยแล้วละครับโดย Jrue Holiday นะครับถูกเทรดไปที่ Portland Trail Blazers ครับและกับแอนโทนีไซมอนนะครับซึ่งเป็นการ์ดอีกคนของทีมการ์ดดาวรุ่งนะครับแล้วก็สิทธิ์การรับนะครับในรอบที่สองนะครับซึ่ง Holiday เนี่ยก็ไปอยู่ที่ Portland Trail Blazers นะครับซึ่งก็ถือว่า Trail Blazers เนี่ยก็เคยเกือบจะได้ Holiday มาแล้วเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับในตอนที่มันมีการเทรดแลกกับเดเมียนลิลลาร์ดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย Holiday ก็นะครับไม่ได้เล่นกับ Portland Trail Blazers แล้วก็ไปที่ทีมเซลเอ่อทีม Milwaukee Bucks นั่นเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ได้กลับมาอยู่ที่ทางด้านของ Trail Blazers นะครับส่วนแอนโทนีไซมอนก็จะไปอยู่กับที่ Boston Celtics นะครับซึ่งก็ถือว่าก็ต้องรอดูแล้วครับว่าจะขึ้นมาเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเด็กคนนี้เป็นดาวรุ่งที่ถือว่าน่าสนใจเลยละครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ
fifteen, thirteen, fourteen back in front. Turning the corner inside! He made Jusuf Nurkic.